ตำสะขายบ่บุญ
คือสิพากันกินเบิดมื้อแท้ โพดโพ ตำบักหุ่ง
แซ่บนะ
ทอดปลาเข็ง
ไป
ยุบข้าวปุ้น
มาเด้อทุกคน
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า หลังจากที่กินของหวานแล้ว สถานที่ทำงานของเราอยู่ตรงนี้ ออฟฟิศของเราอยู่ตรงนี้ ป๊าด พากันเฮ็ดหยังอันสองไอ้น้องนี่ฮะ
อยากหาเวียกเฮ็ดคนขาดงาน
มื้อเช้านี่พากันไปตัด เขาเอิ้นหยังนะ ผือหรือกก กก
นี่คือกกจ้ะ
มันอยู่ในอัน
อยู่น้ำ
อยู่ในน้ำเนาะ
อยู่โคกน่ะไหล โคกคือหลังของน่ะ
อยู่ในน้ำน่ะมีกกกับผือเนาะ
เตยอยู่ตามข้างห้วยข้างห้อง
อันนี้พากันสิเอาไปตำสาดเด้อพี่น้อง ตัดมาแล้วก็ลำใหญ่แล้วก็ผ่าเคิ่งนี่
ตากแห้ง
ผ่าเคิ่งแล้วเอาไปตากแห้ง ตากแห้งแล้วแล้วก็พุ้นแหละว่างแล้วก็สิพากันตำสาดนี่แหละนี่ สาดตัวนี้มันใส่หยังนี่ กกเด้เนาะ
กก
กก นี่พี่น้อง
นี่ลำ
จากที่ต้นเขียวๆนี่ พอตากแห้งแล้วมาทอเป็นนี่ เป็นสาดนั่งนี่ล่ะ ปูนั่งกินตำบักหุ่งก็ได้ นั่งเล่นไพ่ก็ได้ ปูฟังลำก็ได้ แต่คนไทยเขาเอิ้นว่าเสื่อเนาะ ลาวเอิ้นว่าสาด สาดปูนั่ง คันเสื่อน่ะคือที่นอน
ไปไทยแล้ว
เขาบ่ดูแล้วเขาหยิบต่อกลางสาด แม่น หยิบต่อกลางบัดเม็ดละครับเขา
แม่น้องเมยไปตัดอยู่หน้าน้าสาว
มันก็บ่ได้หลายดอก เบิดเท่านี้แหละ
มันเป็นอันประเภทตระกูลดอกหญ้าแหละพี่น้อง มันมีดอกอยู่ปลายมันน่ะเนาะ แต่อยู่ในสวนนั้นเป็นไหล แม่น้องเมยตัดออกมามื้อนั้น
ไหลละงาม
ไปยายรุ่นไปดังไฟต้มถั่วดิน
จ้า ดังแล้วจ้า
เอามาซิมว่าถั่วดินยายมานี่มันแซ่บอยู่บ่ ผ่านอยู่บ่ ก่อนสิขายต้องเอามาซิมก่อนเนาะยายลี ต้มจักอันหม้อหนึ่งเนี่ย
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว บ่ายเบิ่ง แกะเบิ่งของจ้า
ถั่วดินจากสวนยายมาพี่น้องจ๋า
ผ่านบ่ผ่าน
อันคืออันที่พิงให้อันไปซุกซื้อมันนะ โอ้โห
อันนี้เป็นถั่วดินน้อยเด้พี่น้อง
ถั่วดินเสียมถั่วดินเลย
สวนยายมา อันนี้ขุดแค่สามคูเท่านั้นเนาะ นี่ พอดีงามเนาะ เจ้าแกะเบิ่งดู แกะเม็ดมันนี่
งามเต็มที่หล่อเลยหมากเลยเนาะ อันคือหล่อๆ
นี่ โอนเม็ดแดงๆ นี่แหละ มันแซ่บ
มันแกะบ่ได้ เอาเล็บก็บ่มี นี่นะ
โอ้ แก่แล้ว
มันแก่แล้วมันดำแบบนี้
ในใหญ่กาบบาง
มันแก่แล้ว แต่เพิ่นปลูกสองรุ่นเนาะ อันนี้รุ่นนี่นะ เดี๋ยวรุ่นนำหลังเพิ่นสิอันนี้ มึงแน่พี่น้อง
เนี่ยเลือกแต่พันธุ์เนี่ยปลูกเอาแนว
พันธุ์นี่เนี่ยมันสิแซ่บเด้ มันเคิ่นถั่วดินน้อย นี่ เบิ่งแน่พี่น้อง
ในเต็มเลย
ถ้าเป็นพันธุ์ใหญ่มันสิเม็ดสีขาว
สาดบ่แซ่บ
แล้วก็มีเม็ดสีชมพู อันนี้ออกแดงนะจ๊ะ สีชมพูแดง พอดีต้ม ในเต็มนะจ๊ะ ขุดมาจากสวนยายมา ขุดมากะทั้งต้นทั้งรากนะจ๊ะ
โอ้ย ไปนั่งปิดอยู่หั่นแห่งตายพอดี
โอ้ย บ่ได้ปิดเด้อ อยู่นี่นะเด้อว่ะ
มันก็เป็นหมากเป็นเม็ดเป็นหน่วยอยู่
ตะขี้ทั้งหากเลยเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวยายรุ่นสิเอาไปต้มซีมเบิ่ง มันผ่านบ่ละวะ
ผ่านแล้วเฮ้ย ผ่านแต่บ่ทันต้มแล้ว แกะเบิ่งก็ฮู้จัก
งามเนาะ
บ่ได้แมง บ่ได้ค่อยแมงอะ
โอ้ย คันปลูกลำอีกคนหนาเบิ่งแน่ ข่อยปลูกปีตะบีข่อยเฮ็ด
อันนี้แค่สามคูเด้อพี่น้อง
ปลูกปีลำแล้วปะ เออ เขาคันปลูก
ขนาดว่าปลูกบ่ได้ดูแล บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้รดน้ำ บ่ได้ฉีดยาเนาะ หญ้าก็บ่ได้ถางออก จักอันใดหญ้า จักอันใดถั่วดิน ยังได้กินเสยได้พี่น้องจ๋า
เฮ็ดไปตามเพลง
ปลูกธรรมชาติ
ธรรมชาติโพดโพ ธรรมชาติจนบ่ได้
จนบ่ได้เฮ็ด จนบ่ได้
ไปพังไว้แล้วก็ถาแตนไปปิไปลก
แม่น
แม่นหยังเลยไปเบิ่งเลย จักว่าเครือหมากแตง จักว่าเครือหมากอื้อ จักว่าหญ้า จักว่าเขา โอ้ย
ยายรุ่นจะเอาไปต้มนะจ๊ะ
ปลูกเลาะหัวมันขึ้น บ่ได้ปลูก เก็บขายแล้วก็แม่นปลูก
ตั้งแต่มันแท้ก็
เพิ่นไปขุดกับยายอัน ยายรวย
พร้อมกันกับมื้ออื่นเด้
เดี๋ยวเอามาต้มซิม แต่ว่าต้มก็บ่ยาก แป๊บเดียว เพราะมันยังเปียกอยู่
เกลือจักหน่อย เมื่อเราก็นั่งกับนั่งชูตู้อยู่บ่แกบ่ปิดให้ บ่ปิดก็เอาไปเลยได้ป่ะ เอาไปโลด ไปถูกเขาปิดโลดเพิ่นว่า
ได้อยู่สองกะละมังเนาะ หมากแตงเพิ่นน่ะมันเบิดแล้ว ยังเหลือบ่หลาย เหลือแต่หมากปลายมัน เครือมันก็ตายนำแหละเนาะ พอช่วงนั้นมันสุกหลายอีหลี 2-3 มื้อไป
เน่าเบิด
คันไปเป็นอาทิตย์จังไปแล้ว เน่ากองอยู่
ขนาดนั้นตัวหมากตัวให้อันตัวใส่กระตาน่ะก็ล่นขนนะฮะนะ
เกือบสมมุติว่าบ่ได้กินพี่น้องจ๋า จนเบิดสวนหั้นก็สิได้เฮ็ดหวานแตง ลอดช่องแตงไทย เอายายเจ้าบอกว่า เอาไว้ห่อข้าวคือสิบ่มีหมากแตง
มันเอาไว้บ่ได้หั่นติ คันเอาไว้มันพัดเน่า มันเปื่อยไปเลย
ฝนตกเนาะ
มันแตกเนาะ มันดึงน้ำเนาะ มันแตก
ได้อยู่ประมาณ 6-7 โลแหละ ถั่วดินเพิ่น
อันที่น้อยก็เอาเมือ เอาเมืออยู่หั่น
แต่ว่าเพิ่นปลูกน่ะก็หลายรุ่นเนาะ บ่ได้ขุดเบิด
เอาเมืออันติดอันนั้นตั้งแต่มื้อติดป่าให้เขาแต่มื้อ
ยายบุญว่าพี่เอาเมือแต่เฮิงแหละ
บรรยากาศก็มืดฝนอยู่เด้พี่น้อง คล้ายๆ ฝนสิตกนั่นแหละ ฮ้อนอ้าว ใบไม้ก็บ่ติง สังเกตเบิ่ง
มันบ่คือไหลเนาะ ไหลหนึ่งบ่ขาด
อันนี้ก็พุ้นแหละ สิได้ตำกับพุ้น เกี่ยวข้าวแล้วช่วงว่างๆ เนาะ
ว่างจ้า ว่างยามใดก็
หลังปีใหม่พุ้นละ
ตำ
ช่วงปลูกผักว่างแล้วก็พากันมาตำอยู่ใต้ตารางเถียงลุงเลินนี่ แต่ว่าช่วงนี้เก็บไว้ ตากแห้งไว้ คันตัวใดยาวก็คัดออกก็สิได้ตำผืนใหญ่ ตัวใดน้อยก็ตำผืนน้อยนี่ล่ะ
คัดออกตัวยาวก็ตำผืนใหญ่ สั้นตำผืนน้อย
อันปีก่อนน่ะก็พากันตำอยู่ ได้หลายผืนอยู่ ในสวนน่ะตัดเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วจ้า เหลือแต่ตอจ้า กับตัวโป่งใหม่กระดอกกระแด หน่อมัน หน่อมันน่ะบ่ได้ตัด จ่งไว้ หน่อมันกำลังแตกขึ้น หั่นเอาเรียบ
ที่เขาตำสาดนี่กะมีอยู่สามสี่อย่างพุ้นเด้พี่น้อง มีผือ มีไหล มีกก มีเตยเนาะ ใบเตย ใบเตยหนามที่มันอยู่ตามฮ่อง ตามห้วยตามฮ่องอะ มาซอยหนามมันออกแล้วก็ผ่าเคิ่งเนาะ แต่ว่ามันทนเด้
ตำแต่พื้นคือกันกับเฮาอันตำพื้นนี่
เขาเหยียบเอาวะ
เขาเหยียบเอา เออ เขาเหยียบเอา เออ มันก็ตำง่ายเลยเนี่ย เออ ง่ายได้แล้ววะ มันบ่ได้ผืดบ่
ได้จับสอดเอา
ก็ไม้สอดนี่แหล้ว ไม้สอดคือกันกับ
ผู้แย่ๆ เขาว่าผู้พาปัด
เฮ้อ แล้วเราตำผู้เดียวเรา หญ้าเขาหญ้าตำ ไผสิมาสอดให้เรา เราก็สอดเองแล้ว เราก็ซบใส่หูไม้ เราก็สอดไป เราก็เหยียบ ตำเอาเพื่อนแผ่นเพนนี่ เจ้าเฮ็ด เจ้า
คันอยากได้งามเขาเจ้าก็ไปย้อมสี เวลาตากแห้งแล้ว ไปย้อมสีแดง สีชมพู สีเขียว แล้วก็ไปทอ มันสิมีพื้มของมันเฉพาะ เอาไปตากยายบุญ ลมมาแล้ว ท่านผู้ชม ฝนจะมาแล้ว ลมมันก็สิมา
เจ้าหน่อยยายรวย ยายรุ่นปล่อยงัวมัน แล่นใส่เซล
เห็นแสนะฮะ
เพราะมันแสมันหลุดไปแล้ว
พุ้น ไปตากอยู่หัวพุ้น
สังกะสีก็ได้
เออ ติดถึงสังกะสีนะ จังหน่อยงัวยายรุ่นมาแล้วบ่เริ่มบ่เริ่ม
ยายรุ่นจะสิปล่อยงัวมาเลี้ยง
เอาไปก็
บ่ได้ย่างไว้เจ้า
โอ้ย กิน บ่ได้ย่างคือว่าละ นี่ นี่เป็น
โยนขึ้นสังกะสีเด้อบุญ
บัดฝนตกไปเอาบ่ถึงอีกแล้ว
บอกน้าไก่อาละวาดเทียนเลย เพิ่มขึ้นขึ้นขึ้น
บ่สัวคนอยู่
อุ่นเมื่อแล้ว อุ่นบอกให้มาเบิ่งหมอโทนี่
ยายรวยแล้วไปเกือหมูแล้ว รอบเช้าน่ะแดดพี่น้อง เนี่ย รอบบ่ายแล้ว มืดฝนมาแล้ว
เจ็บปะปะโผดโผ
อยากให้ฝนตกแฮงๆ อยู่
เนาะ ก็บ่แฮงจักเทื่อ เหลือแต่ผ้าเหลือง โอ้ย พอแล้ว พอดอกนะ ตูดแฮงบ่ได้อันนี้นะ ตูดแฮงนั่นอันดากขาดโลด
1 โล
นี่พี่น้อง ปิดแล้ว แล้วได้อีกสองกะละมังแล้ว เอาไปต้มยวนโลหนึ่งเนาะ อันนี้โลหนึ่งนะจ๊ะ ยายมาเพิ่นสิขายว่าซั่นว่า
50 บาท จ้า
สรุปมีคนเอาจักโลแล้ว
สอง
เพิ่นขายโลละ 50 บาท ขายหั่งขายมี
มันบ่หลาย
อย่าเว้าหลายพี่น้อง ตอนขุดน่ะก็เกือบตาย ปลูกยากแล้วยังบ่พอไปขุดก็ลำบาก
แล่นออก
กว่าสิได้
แต่สวนนะ
อันนี้ถั่วดินเพิ่นสามคู่เนาะ ต้มกินแน่โลหนึ่ง แต่ที่เหลือเพิ่นสิขาย เพิ่นว่า เออ ขายไปโลด ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดถุงขายถุงละ 20 แต่ว่ามีอัน คนสั่งเพิ่น 2 โล
เป็นหยังนั่นแค่นั้น เขาใส่ถุงมือหนังพอ
แต่เอาถั่วดินนะแก่คักเนาะ แบบเต็มเลย บ่อ่อน อันนี้เขาจองไปแล้ว 2 โลจ้า
มันสิฮอดก้นก็ฮอดขี้ดินลงแน่ เห็นเหรอ เลยก็ตั้งขี้ดินใส่
2 โลก็บ่น้อยเด้ โลหนึ่งก็บ่น้อยถุงหู ประมาณ 7 โลแหละทั้งเบิดนะเขาว่า
ใส่เผื่ออยู่ สบายดีเด้อจ้ะ
ใส่ถุงโลด ใส่ถุงละโลละโล
จะใส่ถุงละโลบ่ยายมา
บัดหามีคนซื้อ ตอนแรกเพิ่นสิเฮ็ดถุงขายถุงละ 20 บาท 20 บาทก็ประมาณจักขีด สามอัน 50 บาท 25 บาทกะครึ่งโล
เขาเจ้ากินเขาเจ้าก็ติดใจถามหาอีกแล้วคะแนนบ่เชื่อ
แต่ว่ามันเป็นถั่วดินน้อยเด้พี่น้อง มันสิมันแซ่บ ถ้าถั่วดินใหญ่น่ะเปลือกมันหนา
เฮาบ่ถามลัง มันยังให้ซื่อๆ ยังสิบ่เอา
มันก็มีหลายพันธุ์
ต้มกินน้อยหนึ่งแล้วเลือกไปถอกถิ่มตัวมันเหลือนะ
มันบ่ได้มีใน
บ่มีใน
แกจะเมื่อยเพิ่นสิกินหมากนึง
ไปขายหน้าของเขาเจ้า
ในบ่ ในมันก็จะตื้อ
ว่าของเขาเจ้าเดี๋ยวบ่แซ่บแต่ของยายมา
บ่มีในเนาะ
มันพันธุ์ใหญ่นะ บ่เดือนนี้เพิ่นจะโลกอันนั้นนะ
ของยายทอน อันนั้นมันถั่วดินใหญ่ บ่ค่อยมีในมีเม็ด
เขาเผาโลก มันทึบน้ำ
โอ้ น้ำ
เออ
ถั่วดินน้ำท่วมเขาเจ้า
ทึบน้ำ
ใส่ทึบน้ำแล้วเขาโลก
เขาเจ้าเอามาขายแล้วมันบ่มีเม็ด
โอ้ย น้ำท่วมมื้อหนึ่งบ่เห็น บ่จักหมากพริก บ่จักหมากเขือ
เขาคนมาขาย
เออ เขาคนมาขาย เออ ใส่ประกอบกับบ่เผ็ดเลย มัน
เน่าบ่ได้เด้อของเฮา หมากพริกอ่อน โอ้ย เอาหมากพริกบ่แซ่บ
เจ้าระบบปิดกวนละ
ปิด เป็นหยังสิบ่ปิด
มันอ่อนแล้วมันก็เน่า
มันก็เน่าได้
ยายรุ่นละปล่อยงัวแล้ว เออ กลายเป็นสวนสัตว์ไปแล้ว ตอนเช้าน่ะยายมาเลี้ยง ตอนแลงน่ะยายรุ่นเลี้ยง หน้าบ้านข่อยนี่น่ะ บ่ต้องใช้เครื่องตัดหญ้า
โง่เด้อโง่ เล่นไปนะพวก
แต่ว่างัวนั่นของบ่มี น้องเหมยเลี้ยงอยู่ฝั่งนั้น
ใบเขาก็กินอยู่สวน
โอ้ย อีแดะ
ใบเขาก็กินอยู่สวนที่นะ
ได้จักโล 3 โลแล้ว
บ่มีแนวกินน่ะ
มีแต่เป็ดกับไก่ที่มาเก็บกินหมากหลอดมัน
มันก็ฮู้คือกัน บ่มีใบเห็น
แต่ว่าเต็มซุเม็ดเด้ มันแก่คักเนาะ
เสมอกันเลยนะไอ้น่ะ
ถั่วดินเม็ดแดง
ก็จะว่าแค่แน่ไปเลี้ยงแค่นั้นก็กินไปใบไม้ใบตอกนำ
โอ้ยก็บอกลงมา
สองแม่นั่นน่ะ
ยายบุญกำลังต้มอยู่ เดี๋ยวมาซิมกัน
มันปลูกก็มันบ่มีหม่องเล่นหม่องไปหม่องมา
ปลูกเองขายเอง
คันเฟืองกะบ่แม่นเพิ่นสิกิน
ถุงละโล
ถุงละโลจ้า
4 โลแล้ว แต่ว่าถั่วดินยามนี่บ่มีขายเด้
ก็อีกำไรก็หัน
ถ้าช่วงหน้าแล้งน่ะหลาย
บอกว่าจะฮุบให้มันหลายว่ะ มันยังอิ่มแล้วมันบ่หิวแล้วมัน
นี่ก็เขาบ่ทันขวดให้เขาเริ่มขวดแล้ว
ถ้ามันบ่มีหญ้านะ ดกบ่เว้าเลยนะ หญ้ากับ
หญ้า
มีต้นผลิตหญ้ากะ
โอ้ย จะมายังตัวมันยัง
ก็ยังว่าเราปลูกธรรมชาติ ถั่วดินปลอดสารพิษ สารเคมี
ตะกี้แห้งแล้วเฮ้ย บ่จักเครือบักแตง บ่จักเครือบักอือ บ่จักโอ้ย
สารพัด มื้ออื่นคันมีก็ลงมาขายแน่ เขาถามหาอยู่
เออ ห่อข้าวได้ขายดีได้ห่อข้าว
จักหมากโหหมากอื้อแล้วก็อันไปซับเพื่อมันแล้วมันก็เหี่ยวแล้วก็
5 โล
มื้อนะก็
6 โล 7 โล ประมาณ 7 โล
อันนี้จานใหญ่นี่
อ้าว กินแล้วมันบ่ชู อ่ะ เคี้ยวใส่อีจ้อย เออ เคี้ยวโลด เคี้ยวโลด
พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายดีจ้า
แล้วได้ขายแล้ว 2 โล เออ บ่ได้ยาก
ทีมงานเท่านั้นแหละ เออ กะแก้โซ่นั่นแหละ บ่แก้เขาก็ฮู้อยู่ดอกเฮ้ย